หลายคนออกมาเดินทางไกล บางคนเพื่อตามหาสิ่งที่ครอบครัวเราขาดบางคนเพื่อตามหาชีวิตที่มันดีกว่าเดิม บางคนเพื่อประสบคำว่าความสำเร็จ นี่เลยเป็นเหตุผลให้หลาย ๆ คนออกมาเดินทางไกล ก็เพื่อที่จะได้กลับไปอยู่บ้านครับ ความจนได้ทำให้หลายคนออกเดินทางตั้งแต่ตัวเล็ก ๆ ก็เพราะว่าความจนได้ผลักให้หลายคนต้องทำในสิ่งที่บ่อยครั้งไม่ได้อยากจะทำแต่ก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอด และก็ความจนได้บีบบังคับให้เด็กหลาย ๆ คนต้องเป็นผู้ใหญ่ โดยที่ไม่ได้พร้อมที่จะเป็น ก็เพราะคำว่าผู้ใหญ่มันไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนทุกคน แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ในเมื่อวันหนึ่งครับ ผมรู้สึกคิดถึงช่วงวันคืนเก่าๆในครั้งหนึ่งที่เราเคยอยู่ในช่วงวัยที่ดีที่สุด ช่วงวัยที่คำว่าไร้เดียงสามันทำให้เด็กบ้านนอกอย่างเราหลาย ๆ คนคิดฝันใฝ่อยากจะเป็นหมอก็ได้ เป็นครูก็ได้ เป็นนักวิศวะ เป็นสถาปนิกเราเป็นได้ตอนนั้นเลยนะ แต่พอโตขึ้นมาจริง ๆ โลกแห่งความฝันและความจริงมันก็เดินทางสวนกันอย่างสิ้นเชิงนะ เด็กบ้านนอกหลาย ๆ คนกลับต้องวางความฝันอันล้ำค่าของตัวเองลงก่อน เพื่อไปทำในบางสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะทำมันเลยนะครับ แต่เราก็ต้องทำเพื่อคำว่าเงินครับ เพื่อคำว่าอยู่รอดครับ ผมเกิดและเติบโตในครอบครัวชนบท ผมโตมากับยาย ทุก ๆ ครั้งที่ฝนตก ผมจะต้องหากระมังมารองน้ำฝน ที่มันรั่วจากหลังคาลงมาที่นอน ก่อนที่ผมจะได้นอน ผมเข้าใจดีว่าคำว่าอดทนมันลำบากแค่ไหน มันไม่มีใครอยากอยู่ที่เดิมแน่นอนครับ ขอมอบเพลงนี้ให้ทุกๆคนนะครับ ขอมอบให้เด็กทุกคนที่ครั้งหนึ่งเคยหนีออกจากบ้านเพื่อไปตามหาความสุข และขอมอบให้พี่ผู้ใหญ่ทุกท่านที่พอได้ออกมาเดินทางจริงๆ เพิ่งรู้ว่าความสุขของเราคือบ้านครับ ขอมอบให้เด็กทุกคนที่เคยอยากจะเป็นผู้ใหญ่เพราะรู้สึกว่าต้องการชีวิตที่มันเป็นอิสระ และขอมอบให้พี่ๆผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยากกลับไปเป็นเด็ก เพราะเราคิดถึงชีวิตที่เป็นอิสระครับ ไม่เหมือนเดิมก่อน ยังอู่ที่เคยนอนก็ลารังช่วงวัยเยาว์ได้พ้นผ่านทุกสิ่งเปลี่ยนผันตามกาลเวลา
ไปแต่นี้ทำแต่คอนเทนต์ ไม่จะไหวแล้ว